สติ๊กไล่สัตว์ตัวนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นงานไม้สักแบบนี้เลยนะคะ ระบบไกนะคะจะเป็นงานโลหะระบบไกถังแบบนี้เลยนะ นี่นะอ่ะตัวนี้นะคะรางจะเป็นงานอลูมิเนียมนะคะ แต่ตัวง่ามจะเป็นเหล็กนะนี่ มีรูเจาะไว้ให้แล้วทั้งหมดสิบรูใครอยากได้แรงก็เพิ่มยางเข้าไปซื้อยางเพิ่มเอานะแต่ที่เราแถมไปนะคะจะเป็นยางสี่แรงดึงพร้อมหนังรองแบบนี้นะคะตัวนี้ความยาวรวมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะในชุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราจะแถมเลเซอร์ไปให้หนึ่งตัวนะคะพร้อมขาจับครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้พิเศษลูกวันนี้เอาไปเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนะคะจะเป็นลูกเหล็กขนาดสิบมิลตัวนี้ยี่สิบลูกลูกแก้วนะคะขนาดสิบสี่มิลนะคะตัวนี้เอาไปเลยอีกหนึ่งร้อยลูกครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้เลยสามารถเปิดดูสินค้าได้ก่อนจ่ายเงินเก็บปลายทางได้นะคะไม่ต้องโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นตัวนี้เอาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีจ้า